สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำเหรียญครุฑแบกเสมานะครับหรือครุฑมหาอำนาจนะครับหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดนะครับมาให้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้สภาพใช้นะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับผิวพรรณวรรณะนี่ ดูง่ายมากๆนะครับนี่นะครับด้านหน้าจะเป็นพญาครุฑนะครับเคยให้ชมหลายๆเหรียญแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกเสมาแตกนะครับ ด้านในนะครับเสมาช่วงนี้นะครับ จะมีรอยแตกครับแต่สภาพใช้มาก็ เห็นบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สร้างในปี 2498 นะครับท่านเป็นเกจิที่สำเร็จวิชากสิณไฟนะครับว่ากันว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาจังหวัดลพบุรีด้วยนะครับ นี่นะครับได้มาก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าได้พระอะไรมาก็แล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหลวงพ่อวสีนะครับแต่ถ้าได้มาเนี่ยเป็นพระที่น่าสนใจผมจะนำมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับข้างหลังจะเป็นยันเถาะนะครับพร้อมมีรัศมีขึ้นนะครับเป็นขีดๆนะครับ นี่ครับผิวผ่านการใช้มานะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับหูเหรียญยังอยู่นะครับ องค์นี้ก็ได้พี่ชายใจดีนิมนต์ต่อไปนะครับ ได้มาก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับท่านใดนะครับ เข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับสวัสดีครับ